เปิดประวัติ มายด์ ณภศศิ อดีตเน็ตไอดอลชื่อดัง ฉายา มายด์ อุทัยทิพย์ ยังจำกันได้ไหมสำหรับสาวตาหวาน มายด์ ณภศศิ หรือเจ้าของฉายา มายด์ อุทัยทิพย์ อดีตเน็ตไอดอลชื่อดัง และเจ้าของตำแหน่ง มิสอุทัยทิพย์เฟชชี่ไอดอล สองพันแปด ปัจจุบันบอกเลยว่าตัวแม่ตัวมัม แซ่บพริกสิบเม็ด ลืมภาพตัวลูกสายหวานไปได้เลย โดยสาวมายด์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม โด่งดังจากความน่ารักตาหวาน แก้มหน้าหยิกของเธอ ซึ่งเธอเริ่มเข้าสู่วงการจากการได้ตำแหน่งมิสอุทัยทิพย์เฟชชี่ไอดอล สองพันแปด แถมล่าสุดเจ้าตัวยังได้นำภาพตัวเอง สมัยเป็นเน็ตไอดอลมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมในเทรนด์ฮิตอีกี้ด้วย จากนั้นเธอก็ได้โลดแล่นในวงการบันเทิง โดยผลงานที่หลายคนรู้จักเธอเพิ่มขึ้นคือ ละคร บัตรรักข้ามขอบฟ้าสอง บอกเลยว่าทั้งสวยและน่ารัก และมากความสามารถจริงๆ อีกทั้งยังมีผลงานมากมาย ทั้งการแสดงละคร ซีรีส์ซิทคอม และภาพยนตร์ รวมถึงมิวสิกวิดีโอ ถ่ายแบบพิธีกรและอื่นๆอีกเพียบ เช่น ภาพยนตร์อวสานโลกสวย Love Song Love Series โลมากล้าท้าฝัน จุดนัดพบ พรพรหมอลเวง เลิฟบอลลูน รักพองลม ฟอร์เวิร์ดท้าเวลาพลิกอนาคต ห้องหุ่น เลิฟไฟ รักสุดท้ายที่ปลายฟ้า สาวน้อยร้อยหม้อ ก่อนที่ล่าสุดเธอจะหันมาเอาดีด้านธุรกิจ ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจ ซี อี โอ สาว ดีกรีปริญญาโทจากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ สาขาวิทยาการชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต บอกเลยว่าปังสุดๆ แถมช่วงนี้สาวมายยิ่งสวยเซ็กซี่ มีออร่ามากๆ ภาพในอินสตาแกรม ไม่ว่าจะโพสท่าไหน ก็สวยจึ้งใจตัวแม่ตัวมัม ตัวมารดาสุดๆ งานนี้ใครที่เป็นแฟนคลับ สามารถติดตามความน่ารักของเธอได้ ในอินสตาแกรม มายด์ ณภศศิ ขอขอบคุณภาพจากคุณมายและแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ